สวัสดีครับนะครับพบกับติวสอบกพราชการนะครับกับครูก้าน วันนี้อยู่ในหัวข้อใหม่นะครับในเรื่องของ Expo นะครับหรือว่าเลขยกกำลังนั่นเองนะครับข้อสอบแนวนี้นะครับออกสอบบ่อยนะครับไม่ว่าจะสอบที่อื่นๆก็ตามนะครับแนวนี้ออกบ่อยมากๆนะครับมาดูครับโจทย์สั้นๆครับแปดสิบเอ็ด ยกกำลังหก คูณกับ หกสิบสี่ ยกกำลังสี่แล้วก็คูณกับ หก ยกกำลังลบยี่สิบสามนะครับถ้าเราไม่ได้ดู choice เนี่ยนะครับเราอาจจะต้องคิดว่าเฮ้ยแปดสิบเอ็ด คูณกันหกครั้ง หกสิบสี่ คูณกันสี่ครั้งหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราดู choice เนี่ยเฮ้ย ตอบสี่ตอบห้าตอบหกตอบเจ็ดนะครับ choice ค่อนข้างสวยงามนะครับเลขน้อยๆเลยนะครับเพราะนั้น จำไว้เลยนะครับถ้าข้อสอบแนวนี้นะเลขเยอะๆนะแต่ choice นิดเดียวนะครับอย่าไปคูณกันทั้งหมดนะครับมันจะยากเกินไปนะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือมองเป็น Expo มองเป็นเลขยกกำลังอะไรตัดได้ตัดนะครับอะไรรวมกันได้รวมโอเคไหมนะครับอ่ะมาดูกันสำหรับข้อนี้ก่อนจะเริ่มครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมให้เวลาทำ มาดูกันสำหรับข้อนี้แปดสิบเอ็ดยกกำลังหกครับแปดสิบเอ็ดเรามองเป็นอะไรก่อน เรามองเป็นสามนะครับเรามองเป็นสามยกกำลังสี่นะครับแล้วคูณกับหกข้างบนตรงนี้ โอเคไหมสามกำลังสี่ได้แปดสิบเอ็ดถูกต้องไหมครับสาม สาม เก้า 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 แปดสิบเอ็ดนะครับคูณกับหกสิบสี่ครับมองเป็นอะไรมองเป็นสองกำลังหกได้ไหม นะครับแล้วก็ยกกำลังสี่ทีตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ครับหกยกกำลังลบยี่สิบสามนะครับผมขอมองเป็นสองตัวได้ไหมมองเป็นสองยกกำลังลบยี่สิบสาม นะครับกับสามนะครับยกกำลังลบยี่สิบสาม ได้ป่ะได้ป่ะนะครับตรงนี้เราต้องเข้าใจหลัก Expo นะครับคีย์ของมันทำไงก็ได้ให้เบสมันเท่ากันถ้าเบสมันเท่ากันไม่ได้ทำให้เลขชี้กำลังหรือว่า Expo มันเท่ากันนะครับตัวแรกเราจะได้สามยกกำลังเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ ตัวต่อไปครับจะได้ออกมาเท่าไหร่ครับสองยกกำลังยี่สิบสี่ ถูกต้องไหมเบสเท่ากันไม่ได้อะจับ Expo เท่ากันซะหมดเรื่องนะครับต่อไปนะครับคูณกับอะไรครับสองยกกำลังลบยี่สิบสาม คูณกับอะไรครับสามยกกำลังลบยี่สิบสามถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ นะครับ ถ้าเราลองดูเนี่ยเบสมันเท่ากันไม่ได้นะครับ แต่เราจะเห็นตัวนี้นะครับสามยกกำลังลบยี่สิบสี่กับอะไรครับสามยกกำลังลบยี่สิบสามตรงนี้เฮ้ยเบสเท่ากันเบสเท่ากันเอาเลขชี้กำลังมารวมกันครับ ก็คือสามยกกำลังเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่กับลบยี่สิบสามเป็นสามกำลังหนึ่งนะครับ หรือว่าสามนั่นแหละนะครับ อีกตัวหนึ่งครับสองยกกำลังยี่สิบสี่คูณกับสองยกกำลังลบยี่สิบสามรวมกันยี่สิบสี่ลบยี่สิบสามตอบเท่าไหร่ครับสองกำลังหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แปลว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่เลยครับ สวยงามตอบหกนั่นเองนะครับ ข้อสี่ ยากไหมยากไหมเห็นไหมง่ายมากนะครับ เพราะนั้นจำไว้นะครับ key ของ Expo เลขยกกำลังก็คือทำไงก็ได้ให้ฐานหรือว่าเบสเท่ากัน ถ้าไม่ได้จับ Expo เลขชี้กำลังเท่ากันครับ key มีแค่นี้และเดี๋ยวมันจะตัดมันจะรวมกันได้เอง แต่ถ้ามันทำอะไรกันไม่ได้เลย อันนั้นจะเป็นโจทย์อีกแนวหนึ่งครับ อาจจะยากขึ้น โอเคไหมไปลองทำกันดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ